คนส่วนใหญ่รู้จักจอร์จ โซรอสในฐานะชายผู้ทำกำไรมหาศาลจากการโจมตีค่าเงินปอนด์ของอังกฤษ แต่มีน้อยคนนักที่จะรู้ว่า อาวุธที่แท้จริงที่เขาใช้ในวันนั้น ไม่ใช่เงินทุนหมื่นล้านดอลลาร์
Mind Over Market Podcast.
แต่มันคือการมองเห็นช่องโหว่ทางจิตวิทยาที่ซ่อนอยู่ในการตัดสินใจของธนาคารกลางอังกฤษ เป็นจุดบอดที่คนทั้งโลกมองข้ามไป วันนี้เราจะมาไขความลับนั้นครับ ว่าช่องโหว่ที่ว่านั้นคืออะไร และที่สำคัญคือ เราจะฝึกฝนสายตาของเราให้มองเห็นจุดบอดแบบเดียวกันในตลาดปัจจุบันได้อย่างไร เรื่องราวทั้งหมดต้องย้อนกลับไปในช่วงต้นทศวรรษที่ เก้าสิบ ครับ ตอนนั้นอังกฤษได้ตัดสินใจครั้งสำคัญ ด้วยการนำค่าเงินปอนด์ของตัวเอง เข้าไปผูกกับกลไกอัตราแลกเปลี่ยนของยุโรป หรือที่เรียกว่า ERM พูดให้เข้าใจง่ายๆนะครับ กลไกนี้มันบังคับให้อังกฤษต้องคอยพยุงค่าเงินปอนด์ของตัวเอง ให้แข็งโป๊กอยู่ในระดับที่สูงเกินจริง ทั้งๆที่เศรษฐกิจในบ้านตัวเองตอนนั้นกำลังอ่อนแอลงเรื่อยๆ มันก็เหมือนกับคนที่ต้องพยายามใส่เสื้อไซส์ L ทั้งๆที่ตัวเองตัวเล็กแค่ไซส์ S นั่นแหละครับ มันดูอึดอัด ฝืนธรรมชาติ แล้วก็แน่นอนว่ามันอยู่ได้ไม่นานหรอกครับ นี่แหละครับคือจุดบอดที่ว่า คือช่องโหว่ที่โซรอสมองเห็นอย่างทะลุปรุโปร่ง เขามองว่านี่คือสมมุติฐานที่ผิดพลาดอย่างร้ายแรงของตลาดและของตัวนโยบายเองเลย เขาอ่านเกมออกว่าธนาคารกลางอังกฤษกำลังเล่นเกมที่ฝืนความเป็นจริงทางเศรษฐกิจ และเกมที่ฝืนความจริงแบบนี้ไม่เคยจบสวยครับ บทเรียนจิตวิทยาข้อแรกที่เราหยิบไปใช้ได้ทันทีเลยก็คือ การฝึกมองหาความไม่สมเหตุสมผลของตลาดครับ นักลงทุนส่วนใหญ่เรามักจะมองแค่สิ่งที่เกิดขึ้นตรงหน้า กราฟวิ่งขึ้นเราก็มองว่าดี กราฟวิ่งลงเราก็มองว่าแย่ แต่โซรอสสอนให้เรามองลึกลงไปอีกชั้นหนึ่ง ให้ถามว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ แล้วก็มันจะทนอยู่แบบนี้ได้อีกนานแค่ไหน ดังนั้นกลยุทธ์ที่เราเอาไปปรับใช้ได้เลยก็คือ ทุกครั้งที่เราจะลงทุน ลองตั้งคำถามกับความเชื่อที่คนส่วนใหญ่กำลังเชื่อกันอยู่เสมอ หุ้นตัวนี้ที่ขึ้นอยู่เนี่ย มันขึ้นเพราะพื้นฐานรองรับจริง ๆ หรือเปล่า หรือมันเป็นแค่กระแสความรู้สึกของคนในตลาด แล้วมีอะไรไหมที่ตลาดกำลังมองข้ามไป หรือแกล้งทำเป็นมองไม่เห็นอยู่ เมื่อโซรอสเห็นจุดอ่อนที่เปราะบางนี้แล้ว คำถามต่อมาก็คือ เขาจะโจมตีมันอย่างไร และนี่คือจุดที่ความเป็นอัจฉริยะของเขาได้เปล่งประกายออกมาครับ ผ่านทฤษฎีที่ตัวเขาเองเป็นคนคิดค้นขึ้น ที่ชื่อว่า Reflexivity พูดให้เข้าใจง่ายๆเลยนะครับ ทฤษฎีนี้บอกว่า ความเชื่อของคนกับความเป็นจริงในตลาดการเงินน่ะ มันไม่ได้แยกออกจากกัน แต่มันส่งผลกระทบต่อกันเป็นวงจร เหมือนงูกินหางเลยครับ ลองนึกภาพตามนะครับ หนึ่ง. โซรอสเริ่มต้นด้วยความเชื่อก่อนเลย ว่าค่าเงินปอนด์มันอ่อนแอเกินไป และนโยบายที่อุ้มค่าเงินไว้นั้นผิดพลาด สอง. เขาเปลี่ยนความเชื่อนั้นให้กลายเป็นการกระทำด้วยการทุ่มเงินมหาศาลเพื่อขายหรือที่เรียกว่าการ short ค่าเงินปอนด์ สาม. การกระทำของเขาส่งผลกระทบต่อตลาดครับ พอตลาดเห็นว่ากองทุนยักษ์ใหญ่ของโซรอสลงมาเล่นเองแบบนี้ ความเชื่อมั่นในค่าเงินปอนด์ที่ง่อนแง่นอยู่แล้ว ก็พังครืนลงมาทันทีครับ นักลงทุนรายอื่นก็เลยแห่เทขายตาม เกิดเป็นสิ่งที่เรียกว่าโดมิโนแห่งความตื่นตระหนกนั่นเอง และ สี่ นี่คือจุดที่สำคัญที่สุดครับ พอทุกคนเทขาย ค่าเงินปอนด์มันก็ร่วงลงจริง ๆ ซึ่งการร่วงลงของมันนี่แหละครับ ที่ย้อนกลับมาตอกย้ำว่า ความเชื่อของโซรอสตั้งแต่แรกมันถูกต้อง เห็นไหมครับว่า ความเชื่อของเขามันได้สร้างความเป็นจริงขึ้นมาจริง ๆ บทเรียนจิตวิทยาข้อที่ สอง ที่เฉียบคมมากๆก็คือ การเข้าใจเกมของผู้เล่นคนอื่นในตลาด และใช้ประโยชน์จากมันครับ โซรอสไม่ได้สู้กับกราฟนะครับ เขากำลังสู้กับคน เขารู้ว่าธนาคารกลางอังกฤษมีทางเลือกจำกัดแค่ไหน เขารู้ว่าถ้าธนาคารจะปกป้องค่าเงินด้วยการขึ้นดอกเบี้ย มันก็จะไปทำลายเศรษฐกิจของตัวเองให้พังพินาศ พูดง่ายๆ คือ เขากำลังเล่นสงครามจิตวิทยา กับจุดยืนที่กลืนไม่เข้า คายไม่ออกของธนาคารกลางนั่นเองครับ แล้วเราจะเอาไปปรับใช้ได้อย่างไร เวลาเราเทรดนะครับ ให้มองไปไกลกว่าแค่ราคา ลองคิดว่าผู้เล่นรายใหญ่ในตลาดตอนนี้ เขากำลังคิดอะไรกันอยู่ รายย่อยกำลังกลัวหรือกำลังโลภ แล้วจุดไหนคือจุดเจ็บปวดของตลาด จุดที่ถ้าไปถึงแล้ว คนส่วนใหญ่จะยอมแพ้แล้วเทขายทุกอย่างทิ้ง การมองเห็นภาพนี้จะทำให้เราก้าวนำตลาดไปหนึ่งก้าวเสมอ
และแล้ววันพิพากษาก็มาถึงครับ วันที่ สิบหก กันยายน ปี หนึ่งเก้าเก้าสอง หรือที่โลกรู้จักกันในชื่อวัน Black Wednesday ธนาคารกลางอังกฤษสู้ยิบตาเลยครับ ประกาศขึ้นดอกเบี้ยมหาศาลเพื่อดึงความเชื่อมั่นกลับมา แต่มันสายไปแล้ว คลื่นสึนามิแห่งการเทขาย มันถาโถมเข้ามาหนักเกินกว่าที่กำแพงไหนจะต้านทานไหว สุดท้ายในช่วงค่ำของวันนั้นเอง ธนาคารกลางอังกฤษก็ประกาศยอมแพ้ ถอนตัวออกจากกลไกการแลกเปลี่ยนเงินตรา แล้วก็ปล่อยให้ค่าเงินปอนด์ร่วงลงอย่างอิสระ แน่นอนว่าโซรอสทำกำไรไปกว่า หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์ในวันเดียว แต่สิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าเงินก็คือ การพิสูจน์สมมุติฐานของเขาให้คนทั้งโลกได้เห็น และนี่ก็นำเรามาสู่บทเรียนจิตวิทยาข้อสุดท้ายที่สำคัญที่สุดครับ นั่นคือความเชื่อมั่น ต้องมาพร้อมกับการลงมือทำ ผมเชื่อว่าในโลกนี้มีคนเก่งๆ มากมาย ที่อาจจะวิเคราะห์สถานการณ์ได้เหมือนโซรอส แต่มีเพียงหยิบมือเดียวครับ ที่จะกล้าเดิมพันด้วยเงินมหาศาลขนาดนั้น นี่คือความแตกต่างที่แท้จริง ระหว่างการคิดได้กับการลงมือทำครับ สำหรับเรานะครับ เมื่อเราทำการบ้านมาอย่างดีที่สุดแล้ว เรามีสมมุติฐานที่ชัดเจน มีแผนการบริหารความเสี่ยงที่รัดกุม เราต้องมีความเชื่อมั่นในตัวเองที่จะลงมือทำตามแผนนั้นครับ อย่าปล่อยให้ความกลัวเล็กๆ น้อยๆ หรือเสียงวิจารณ์รอบข้าง มาบั่นทอนการตัดสินใจที่ผ่านการไตร่ตรองมาอย่างดีแล้ว การเดิมพันของโซรอสมันไม่ใช่การพนันที่ไร้หลักการนะครับ แต่มันคือการเทรดที่อาศัยการคิดวิเคราะห์อย่างลึกซึ้ง การเข้าใจจิตวิทยาทั้งของตัวเองและของตลาด ซึ่งนี่แหละครับ คือหัวใจสำคัญของการเทรดลงทุนด้วยสติอย่างแท้จริง ถ้าไม่อยากพลาดความรู้การลงทุนดีๆ แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องเทรดลงทุนด้วยสติไว้เลยนะครับ